วันนี้แม่จะมาล้างจมูกให้น้องเปอร์นี่นะคะ โดยจะใช้เครื่องดูดน้ำมูกของซอฟค่ะ แต่ก่อนอื่นขอแวะป้ายยานิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่ชอบมาก ปุ่มการทำงานเขาก็จะมีมาให้ทั้งหมด สาม ปุ่มนะคะ วิธีเปิดใช้งานก็คือกดปุ่ม power ค้างไว้ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดแรงดูดนะคะ สามารถปรับได้ถึง ห้า ระดับเลย และกดตรงปุ่ม power หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีเสียงเพลงด้วย น้องเปอร์นี่ชอบมากเลยค่ะ เขาก็มีจุกมาให้ทั้งหมด สอง แบบนะคะสำหรับเด็กต่ำกว่า หก เดือนและ หก เดือนขึ้นไปค่ะ สิ่งที่ต้องมีนะคะก็คือผ้าห่อตัว น้ำเกลือ แล้วก็ที่ดูดน้ำมูกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มห่อตัวน้องกันก่อนเลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บเวลาที่น้องดิ้นหรือเอามือมาปัดนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการสะดวกต่อพ่อแม่ด้วยค่ะ แม่ก็จะจับน้องนั่งแล้วก็พ่นน้ำเกลือเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องดูดดูดได้เลยค่ะ น้ำมูกที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ เราก็สามารถแกะไปล้างได้ง่าย ๆ เลย โดยเขาจะแถมแปรงมาให้ด้วย และวัสดุของเขานะคะ ก็คือทนความร้อนสามารถเข้าเครื่องนึ่งเครื่องอบได้เลยค่ะ พอดูดน้ำมูกออกเสร็จแล้วนะคะ น้องเปอร์นี่ก็คือ happy แบบนี้เลย เพราะว่าหายใจโล่งแล้ว เป็นของดีอีกหนึ่งชิ้นที่ต้องมีติดบ้านเลยค่ะ